เพื่อนๆเคยใช้ปลั๊กพ่วงโดยวิธีนี้ไหม อ่า เวลาอยากจะใช้ไฟ เปิดไฟ ไฟติด ใช่ไหมครับ ไม่ เวลาไม่อยากจะใช้ไฟ ปิดไฟ แล้วเราก็คิดว่า เฮ้ยเนี่ย คือการสั่งให้ไฟไม่ได้วิ่งมาที่นี่เรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยแล้ว นี่คือปลั๊กพ่วงที่ไม่มีไฟมาถึง แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่า มันไม่ใช่ ตอนที่ปลั๊กพ่วงมีไฟนะครับ เราก็จะเห็นไฟอยู่ตรงนี้ เห็นไฟไหมอ่า รู้ไหมว่าเวลาที่ปิดไฟที่สวิตช์นี้ ไฟฟ้ายังคงวิ่งมาเหมือนเดิมในบางครั้ง เพราะอะไร เพราะว่าธรรมดาสายไฟเนี่ยมันมีสองเส้น เส้นขาไปมีไฟ เส้นขากลับไม่มีไฟ แต่สวิตช์เนี่ยมันตัดแค่สายไฟเส้นเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันไหนเราโชคไม่ดี สวิตช์ที่ตัดเนี่ยมันเป็นสวิตช์ที่ตัดไฟด้านขากลับด้านไม่มีไฟ ด้านขาไปยังคงมีไฟอยู่เสมอ พร้อมที่จะดูดช็อตเราได้ทุกเมื่อ เพราะนั้นวันนี้กลับไปที่บ้านนะครับ ไปลองดูว่าสวิตช์ของเราเนี่ยมันเป็นแบบมีไฟหรือไม่มีไฟ โดยการใช้อุปกรณ์อันแรกเลย ใช้นี้ก็ได้ ไขควงวัดไฟ แบบเสียบ หรือจะใช้ไขควงวัดไฟอีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่ไม่สัมผัส ถ้าไปแล้วไปจิ้ม แล้วมันมีเสียงปิ๊บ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 ก็ได้ วัดได้เหมือนกัน ถามว่าถ้าเกิดเราไปเจอไอ้ปลั๊กไฟแบบเนี้ย แบบที่เปิดก็ติด ปิดก็ยังมีไฟอยู่เนี่ย เราควรจะทำไงดี วิธีแก้วิธีทางแก้ง่ายมากเลย มาที่นี้ กลับสวิตช์ตัวนี้นะ เห็นขั้นตอนจะกลับไหม พอกลับปั๊บ ผลก็คือ อ่ะเดี๋ยวลองวัดก่อนนะ ตอนนี้มีไฟอยู่มันดัง พอปิดสวิตช์ไฟหายไปเรียบร้อย จบ เพราะฉะนั้นนะครับ บ้านทุกบ้านควรจะมีไขควงไว้วัดไฟไว้สักอันหนึ่ง เอาไว้ตรวจเช็ค แล้วปลั๊กพ่วงคุณจะปลอดภัยขึ้นอีกเท่าตัว